สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตา เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ตุลาคมนะ ดาวประจำตัว นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกยังโคจรอยู่ในภพกระดุมพระ นะ เขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยยังหาเงินหาทองอยู่ ยังเป็นการหาเงินหาทองต่อสู้ นะครับ ทีเนี้ยพอครึ่งเดือนหลัง สิบหก ตุลาคมปุ๊บดาวพระอาทิตย์อันเป็นดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะโคจรเข้าสู่ราศีตุล มีตำแหน่งเป็นนิดนิดแปลว่าอะไรน้อย ต่ำต้อยต้อยต่ำแต่จริงๆแล้วจะไปตีความแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับ คืออยู่ตรงข้ามอุดก็ต้องเป็นนิด แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีกำลัง อยู่ราศีไหนก็ไม่สำคัญครับ เพราะ เป็นเจ้าแห่งจักรวาล ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีตุลซึ่งเป็นราศีแกนทวาร นะครับราศีแกนทวารก็คือเมษ กรกฎตุล มังกรซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุเขาเรียกราศีแม่ธาตุราศีแกนทวารนะแนวบวกเนี่ย ฉะนั้น จะบอกว่าเสียหายเนี่ยไม่ใช่ นะครับและดาวอาทิตย์โยกหน้าดวงชะตาเนี่ยก็เรียกว่า เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการเดินทางในครึ่งเดือนหลัง นะ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนที่พระอาทิตย์อยู่ล่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์ใช่ไหมราศีตุลเนี่ยดาวประจำราศีตุลคือดาวศุกร์เมื่อดาวอาทิตย์อันเป็นดาวประจำตัวของท่านไปอยู่ ดาวศุกร์อยู่ไหนดาวศุกร์มาอยู่ภพการเงิน นี่มันสำคัญตรงนี้ ดาวศุกร์มาอยู่ภพการเงิน แล้วดาวการเงินอยู่ไหนดาวการเงินก็คือดาวพระพุธก็อยู่ที่ราศีกันเป็นทั้งเกษตรและมหาอุดนี่ฉะนั้น ลัคนาราศีสิงห์ จบสวย ตีความได้อย่างนี้ ดาวประจำตัว ไปอยู่ในภพสหัชชะ แปลว่าคุณต้องติดต่อเจรจา เดินทางออกสังคม เปิดกว้างประชาสัมพันธ์ แล้วสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งเงินทอง เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ย ก็มาอยู่ในภพกระดุมพระที่แปลว่าเงินทองและและเงินทองมันดีไหมมันสำเร็จไหมก็เป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งมหาอุด จบ นี่คือเรื่องของตัวตนเรื่องของการเงิน ฟังแล้วชื่นใจ <laughs> นี่ฟังแล้วชื่นใจนะ สถานการณ์ทั่วไปนะ ในเดือนตุลาเนี่ยพระราหูก็เพิ่งย้ายพระราหูคือดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่ผ่านมาเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือพระราหูอยู่ในภพลาภะตีความได้ว่าคู่ ได้คู่ได้ธุรกิจได้เขาเรียกว่าได้คู่เจรจาได้ลูกค้า ได้หุ้นส่วน ได้นะแต่ถามว่าได้แล้วดีไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหม ปัญหาเยอะเพราะอะไรเพราะพระราหูเนี่ย ขึ้นชื่อว่าพระราหู อยู่เรือนไหนต้องทำลายเรือนนั้นก็คือไปอยู่ในภพลาภะฉะนั้นลาภผลที่ได้ถามว่าได้ไหมได้ ได้แต่ไม่เขาเรียกว่าไม่สำเร็จ ยังไม่ดีเท่าที่ควร อีกเรื่องหนึ่งที่จะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือดาวพฤหัสครับ ดาวพฤหัสอยู่ในภพปุตตะและเป็นเกษตรฉะนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือทำอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าท่านที่ทำธุรกิจก็มีสินค้าตัวใหม่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หรือหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆเนี่ยได้รับผิดชอบเนี่ยก็ยังมีความมั่นคงแข็งแรง นะ แถมยังมีดาวเสาร์เข้ามาด้วยและตอนนี้เนี่ย จะเหนื่อยหน่อยก็ตรงที่ดาวพระเกต นะดาวพระเกตเนี่ยมาอยู่ภพอริ นะทีนี้ดาวพระเกตมาอยู่ภพอริก็โอ้โห ท่านกำลังจะมีปัญหากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะแล้วนะ ดาวพระเกตเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดเวลาฝันเนี่ย หรืออะไรพวกนี้เนาะหรือเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแปลกๆนะเพราะว่าดาวเกตเข้าสู่ภพอรินะก็ต้องระมัดระวังไปก่อนนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นราศีมังกรธาตุดินนะดาวเกตก็ยังไม่ไม่เขาเรียกว่า ไม่ได้ออกฤทธิ์มากนักนะซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นดาวเกตเล็งลักท่านก็ เป็นสายมูมาเต็มสองเดือนแล้ว นะตั้งแต่สิงหากันยาเนี่ยนะดาวเกตเล็งลักมาในแหม เขาเรียกว่า สายมูมาเต็มที่นะและจังหวะชีวิตท่านก็ดูดีเลยที่ผ่านมาตอนนี้ก็ยังต่อเนื่องนะเนี่ยมันโดดเด่นเรื่องการเงินกับตัวเองนะขยับขยายเติบโตชัดเจนทีนี้ดาวราหูเข้าสู่ภพกัมมะนะปัตตนิกัมมะนะก็เกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนานาที่เขาเชื่อมโยงต่อกัน นะครับถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังสักนิดนึง ในช่วงเดือนตุลาคือตั้งแต่วันที่เก้าตุลาดาวพระอังคารโคจรพักองศาพักข้ามราศีจากภพสุภะ เข้าสู่ภพมรณะ อังคารเป็นแปดนี่ก็ต้องระมัดระวังครับอันนี้พูดตรงๆอุบัติเหตุ เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางน้ำ ลมฟ้าอากาศเนี่ยอย่าประมาทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเนี่ยบางท่านเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้ ต้องเดินทางเปลี่ยนแปลง นะบางคน ได้งานใหม่ จากเหนือไปอยู่ใต้จากใต้ไปอีสานจากอีสานมาภาคกลางคือเป็นอย่างนี้เลย นะในเดือนตุลาเนี้ยสำหรับหลายท่าน และอังคารเนี่ยอย่างน้อยระวังเรื่องน้ำนะครับเดินทางทางน้ำทางเรือ นะครับ หรือแม้แต่เรื่องของเนี่ยฝนฟ้าอากาศอะไรก็จะทำให้ท่านเจ็บป่วยได้ นะครับ หรือแม้แต่ การทานอาหารนะน้ำเนิ้มอะไรพวกนี้ สำลักน้ำยังมีเลยนะก็เป็นอุบัติเหตุได้ทำเป็นเล่นไปนะครับเกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นสารเคมีสารอะไรก็ตามเนี่ยอะไรก็ต้องระมัดระวัง เนี่ย เตือนกันให้ครบทุกด้าน นะไม่ใช่ระวังทางน้ำฉันไม่ได้ไปฉันนั่งรถไม่นั่งเรือไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่ นะ น้ำร้อนลวกนี่ก็ภัยทางน้ำถูกไหมอะไรที่เกี่ยวกับน้ำก็ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังนะคอยนี่หน่อยนี่หน่อยเพราะว่าพระอังคารพักองศาแถมเข้าภพมรณะซะด้วย นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะต้องระมัดระวังนิดนึงอันนี้ก็เตือนด้วยความเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงนะอะไรดีก็บอกดีอะไรเสียก็ต้องบอกเสียนะครับ แต่โดยภาพรวมชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านยังโดดเด่น ยังต่อสู้เข้มแข็ง อดทนไปอีกนิดเดียวจะบอกให้อีกนิดเดียวความสำเร็จยิ่งใหญ่กำลังจะมา คอยติดตามแล้วกันนะเดือนพฤศจิกาจะมีทีเด็ด <laughs> จะมีของดีมาบอกนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมานะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ คอร์สโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นถ้าใครสนใจอยากจะเรียนเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยการทำนาย ดวงชะตามนุษย์จากดวงดาวเนี่ยมันเป็นยังไงแบบที่ผมทำนายท่านเนี่ยถ้าท่านรู้สึกว่าเออมันฟังได้มันถูกใจและอยากจะรู้แบบนี้ก็มาเรียนครับ เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนกับผมคนเดียวเรียนกับท่านอาจารย์ของผมนะท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับเป็นอาจารย์ ประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็เป็นอุปนายกสมาคมด้วยนะครับแล้วผมก็ ได้รับความไว้วางใจให้ ไปจะเรียกว่าช่วยสอนนะช่วยท่านสอนนะนานๆท่านจะ สอนเบื้องต้นนะปกติท่านจะสอนชั้นสูงสอนโหราศาสตร์ชั้นสูงแต่วันที่ท่านเสียสละเวลามานะ ก็ เราจะเรียนกันทุกวันพุธครับที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาถนนราชดำเนินโลหะปราสาท นะทุกคนต้องรู้จักตรงข้ามแยกผ่านฟ้าเลยนะตรงแยกผ่านฟ้าเลย ถ้ารุ่นเก่าหน่อยต้องรู้จักว่าหลังศาลาเฉลิมไทยนี่ <laughs> เอาใจโอสคูนะเอาใจวัยรุ่นยุคโอสคูซะหน่อยหลังเฉลิมไทยนั่นแหละ นะจะรู้จักดีวัดราชนัดดานะครับเรียนทุกวันพุธก็ช่วง สิบโมงถึงเที่ยง อาจจะไม่สะดวกสักนิดสำหรับวันธรรมดาก็คืออาจจะโดยทั่วไปอาจจะไม่สะดวกต้องทำงานแต่ถ้าเกิดใครที่ว่าง นะ อ่าหนุ่มๆสาวๆที่เกษียณอายุงานแล้วว่างๆอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษา นะได้ไปได้ความรู้และก็เรียนจบรับใบประกาศนี่เป็นสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้ นะครับมีใบประกาศรับรองจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติซึ่งเป็นสมาคมที่ ตอนนี้ก็คงจะเป็นสมาคมที่ ใหญ่และเป็นที่น่ายอมรับที่สุดแล้วในประเทศนะครับสำหรับ คอร์สนี้นะครับค่าเรียนไม่แพงประกาศได้ตรงนี้เลยแปดร้อยบาทต่อเดือนนะหลักสูตรหกเดือนนะครับหลักสูตรหกเดือนก็เรียนกันยาวๆแล้ว ก็จะมีคอร์ส ต่อเนื่องไปนะครับสำหรับใครที่แต่ถามว่าจบคอร์สนี้ทายดวงได้ไหมทายดวงได้เลยหกเดือนนะไม่เลี้ยงไข้เน้นๆเนื้อเนื้อจบแล้วทายดวงได้มีใบประกาศรับรอง อ่ามีใบประกาศรับรองท่านสามารถไปเป็นนักพยากรณ์ได้ นะครับยังไงต้องขอฝากขอบคุณและฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับก็สนใจติดต่อที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับและสำหรับ สายบู๊สายลุยนะผู้ที่ชอบสนุกสนานนะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันใน แอดไลน์จั๋งหนับ วี ไอ พี นะมีทั้งโปรโมชั่นดีๆกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายนะ แอดไลน์ จั๋งหนับ วี ไอ พี นะครับก็มีเว็บไซต์ดีๆแนะนำให้ท่านนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ